ยินดีต้อนรับสู่ออโต้รีวิวช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ล่าสุดและข้อมูลเชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณมาชม Toyota RAV4 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาด ปีนี้ Toyota ได้ทำการอัปเกรดหลายอย่างที่น่าสนใจ และเราจะพาคุณไปดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างในเรื่องของพื้นที่ ฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่ เริ่มจากภายนอก RAV4 รุ่นปี 2025 ยังคงมีดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัย กระจังหน้าได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นและรุ่นสูงกว่ามาพร้อมไฟหน้าแบบปรับอัตโนมัติ เพื่อให้ทัศนวิสัยดีขึ้นในเวลากลางคืน ล้อมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 17-19 นิ้วช่วยเสริมลุคสปอร์ตนอกจากนี้ Toyota ยังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งรถของตัวเองได้มากขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารยังคงกว้างขวางและออกแบบอย่างดี พร้อมใช้วัสดุคุณภาพสูง Toyota ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเพิ่มฉนวนกันเสียงเพื่อการขับขี่ที่เงียบขึ้น เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีและรุ่นสูงกว่ามาพร้อมเบาะคู่หน้าระบายอากาศ และพวงมาลัยอุ่นที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นพื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเป็นจุดเด่น โดยมีความจุ 37.6 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อกางเบาะหลังและเพิ่มเป็น 69.8 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับเบาะลงรุ่นกลางและสูงกว่ามาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกในการขนของ เทคโนโลยีได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ หน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาพร้อมระบบ Infotainment ล่าสุดของ Toyota ที่ตอบสนองได้เร็วขึ้นและมีกราฟิกที่สวยงาม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อม Wi-Fi Hotspot และที่ชาร์จไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ด้านความปลอดภัย Toyota RAV4 ปี 2025 มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดบอดนอกจากนี้ยังเพิ่มระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ที่ช่วยเตือนให้หยุดพักเมื่อจำเป็น ใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบให้กำลัง 203 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นไฮบริดยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยม ที่ให้สมดุลระหว่างพลังและความประหยัดน้ำมัน ด้วยอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดถึง 40 ไมล์ต่อแกลลอน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการปรับปรุงให้มีการยึดเกาะที่ดีขึ้น ทำให้สามารถขับขี่ในทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ การขับขี่ของ RAV4 ปี 2025 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง พร้อมพวงมาลัยที่ตอบสนองดีและระบบกันสะเทือนที่ให้ความสบาย รุ่นไฮบริดให้การขับขี่ที่เงียบขึ้นและตอบสนองเร็วขึ้น เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองส่วนรุ่น Adventure และ TRD Off-Road เหมาะสำหรับสายลุยเพราะมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่แข็งแกร่งขึ้น และระบบควบคุมการขับขี่บนภูมิประเทศที่แตกต่างกัน โดยรวมแล้ว Toyota RAV4 ปี 2025 ยังคงน่าประทับใจด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางเทคโนโลยีที่อัปเกรดและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะมองหารถที่ใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน รถครอบครัวหรือรถไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน RAV4 ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ RAV4 รุ่นใหม่นี้และคุณสนใจจะซื้อหรือไม่ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และการเปรียบเทียบรถที่น่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า